안녕하세요. 홈스쿨링 하고 있는 중학생의 구글라고 합니다. สวัสดีค่ะ เราคือเด็กม สาม ที่ทำ homeschool อยู่ มีชื่อว่า Google ค่ะ วันนี้สิ่งที่จะมานำเสนอนั้นก็คือ คลิป ภาษาเกาหลีที่ได้เรียนมาทั้งปีถึงจะยังไม่เก่งมากแต่ก็พอรู้บ้าง นั่นเองค่ะ สิ่งที่จะถ่ายทอดผ่านคลิปนี้คือ ปีหนึ่งเรียนภาษาเกาหลีเนี่ยได้อะไรบ้าง เรียนจากที่ไหนแล้วก็ต่อยอดยังไงต่อ อ่ะไม่รอช้าเรามาดูกันเลยก็แล้วกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง โอเค งั้นก็เริ่มจากการหาคำศัพท์ใหม่ๆก็แล้วกัน หาคำศัพท์ใหม่ๆจากที่ไหน อืม หาจากช่องเข็ม korean นั่นเองค่ะ คือช่องพี่เข็มเนี่ยเป็นช่องสอนภาษาเกาหลีที่ ดีมาก ก็เราก็เริ่มเรียนจากช่องนั้นแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ สิ่งที่ได้จากพี่เข็มเนี่ยก็จะมีคำศัพท์ภาษาเกาหลี แล้วก็พวก grammar ต่างๆ อย่างคำเชื่อม คำชี้คำนาม กริยา อะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็การสร้างประโยคในชีวิตประจำวันง่ายๆ เนี่ย ก็โหมีหลายประโยคที่แบบ พี่เขาสอนแล้วเราก็แบบจดแล้วเราก็แบบ อืม ลองเอามาใช้แบบโอ้มันเจ๋งอะโอ้ว้าวแบบ อืม โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอยกตัวอย่างประโยคที่เราแต่งเป็นภาษาเกาหลีดูแล้วกันเนาะ อย่างเช่น ฉันทำการบ้าน 나는 숙제를 해요 ฉันสามารถพูดภาษาเกาหลีได้นิดหน่อย 나는 한국어를 조금 할 수 있어요 ฉันเรียนภาษาเกาหลี 나는 한국어를 공부해요 ฉันสามารถวาดรูปได้ 나는 그림을 그릴 수 있어요 ฉันทำกับข้าว 나는 반찬을 만들어요 ฉันกินข้าว 나는 밥을 먹어요 ฉันอยากเรียนภาษาญี่ปุ่น 일본어를 배우고 싶어요 อยากพูดภาษาเกาหลีให้เก่งขึ้น 한국어를 잘하고 싶어요 เป็นต้นนะคะ โอเค ต่อไป ถ้าเกิดในภาษาเกาหลีคำพูดของเราอะสามารถผันเป็นประโยคที่แบบสุภาพได้อย่างเช่นอะถ้าเกิดพูดกับเพื่อน จะบอกว่ากินข้าวเนาะโอเคเราพูดกับเพื่อนเราก็บอกว่า밥을 먹어ก็เรากินข้าวโอเค ต่อมาถ้าเกิดใช้กับคนรู้จักกันหรือว่าคนที่อายุเยอะกว่าเราอะไรแบบนี้เนาะก็ simple simple ก็คือ밥을 먹어요 ฉันกินข้าวค่ะ ครับ ก็ว่าไป ต่อไปก็คือระดับที่เราใช้กับคนที่แบบอาวุโสเลย ปู่ย่าตายายของเราอะไรแบบนี้เนาะเราก็จะใช้คำว่า밥을 먹습니다ก็คือกินข้าวค่ะครับเนี่ยแหละ แต่แบบเออมัน advance ขึ้นหน่อยเนาะโอเค แล้วทีนี้เนี่ยในภาษาเกาหลีมันก็จะมีคำที่เปลี่ยนไปเมื่อแบบใช้กับญาติผู้ใหญ่ หรือคนที่เป็นผู้อาวุโสด้วยนะ อย่างเช่นคำว่านอนเนาะยกตัวอย่างคำง่ายๆคำว่านอนเลย นอนธรรมดา เราใช้คำว่า 자다 ชาดาอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเราจะอย่างเช่นเราจะบอกว่าแบบคุณย่านอนหลับอยู่ ให้บอกว่า 할머니께서는 주무시고 계세요 อ่า 할머니แปลว่าคุณย่าใช่ไหม 께서는เป็นคำชี้ประธาน 주무시다แปลว่านอน แต่ว่าจะมีความสุภาพมากกว่าชาดามากๆ แล้วพอเราเติมโกเข้าไปปิดท้ายเนาะ แล้วก็เติมคำว่า 계세요 มันมาจากคำว่า 계시다 มันจะคล้ายๆกับคำว่าอิตะที่แปลว่ามีหรืออยู่ พอเอาทุกอย่างมารวมกันเนี่ย มันก็เลยแปลว่า คุณย่านอนอยู่ค่ะ อ่า อย่างนี้ 할머니께서는 주무시고 계세요 อ่า โอเค และนอกจากนี้การแทนตัวเองในระดับตามความอาวุโสเนี่ย ก็มีเช่นกันในภาษาเกาหลีเนาะ ยกตัวอย่างในภาษาไทยก่อนละกัน ถ้าเกิดในภาษาไทยก็จะมีการคุยกับคนที่เด็กกว่า เราก็แทนตัวเองว่าพี่ แล้วก็เรียกเขาว่าน้อง หรือชื่อของคนคนนั้น การคุยกับเพื่อนหรือเพื่อนสนิท ก็ง่ายๆ กู มึง ข้า เอง ฉัน เธอ เรา ชื่อเพื่อน หรือ เราและนาย การคุยกับคนที่เพิ่งรู้จักกันแต่อายุเท่ากัน เรา ชื่อคนนั้น ฉัน เธอ หรือเรียกว่าคุณ แล้วก็จุดๆๆเนาะ แล้วส่วนคนที่อายุมากกว่าเรา เราก็จะแทนตัวเองว่า หนู กระผม ดิฉัน อะไรแบบนี้ และเรียกคนนั้นว่าพี่ตามด้วยชื่อจุดๆๆ ก็นั่นแหละ ในภาษาเกาหลีก็มีเหมือนกันเนาะ ก็การคุยระดับอายุน้อยกว่าหรือว่าเพื่อนก็จะใช้นาที่แปลว่าฉัน นอที่แปลว่าเธอ การคุยกันในระดับคนรู้จักก็จะใช้ชอ แปลว่าฉันเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะสามารถแปลสุภาพขึ้นเนาะว่าแบบดิฉัน หนูได้เหมือนกัน ส่วนจุดๆๆชีจะแปลว่าคุณจุดๆๆใช้กับคู่สนทนาได้อย่างสุภาพมากๆอ่าอย่างเช่นมินจีชีฮยอนชีเป็นต้นนะจ๊ะ และยังมีการผันสรรพนามด้วยนะ ในเกาหลีก็จะมีอย่างเช่น นานึน พอเปลี่ยนจากนึนเนี่ยกลายเป็นตัวชี้กา มันก็จะกลายเป็นเนกา ชอนึนก็กลายเป็นเชกา แล้วจริงๆเนี่ยไอ้คำว่าเชกา เนกาเนี่ยมันคือการที่เอาคำว่าชอผสมกับเอกลายเป็นเช นาผสมเอก็เป็นเน แล้วบวกกับกา นั่นเอง แล้วทำไมถึงต้องผัน ก็เพื่อใช้ในสถานการณ์ที่บ่งบอกว่าเราเป็นคนทำหรือว่าบอกว่าอันเนี้ยเป็นของเรา อย่างเช่น 제가 일을 했어요 ก็คือฉันทำงานนี้เองค่ะ หรือครับ 제가 연락했어요 ฉันเป็นคนติดต่อเองค่ะ ครับ อ๋อ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเนกาเนี่ย มันก็จะไม่ควรใช้กับคนที่อายุเยอะกว่าเนาะ ก็จะใช้กับเพื่อนอย่างเช่น 내가 케이크를 만들었어 ก็คือฉันน่ะทำเค้กเอง หรืออย่างอ่ะเพิ่มอีกนิดนึงคือมันก็แปลว่าเหมือนกับบอกบ่งบอกความเป็นเจ้าของเนาะ มันก็จะสามารถบอกได้ว่าอ่า 제 가방이에요 ก็คือเนี่ยกระเป๋าของฉันเองค่ะ อะไรแบบนี้ อืม แล้วก็คือเราก็เคยไปเรียนในที่เรียนพิเศษเกาหลีเนาะ ก็มี textbook มีอ่านหนังสือ แล้วนอกจากนี้ก็ อ่ะ ซื้อหนังสืออุดหนุนพี่เคเหมือนกันเนาะ โอเค เล่มที่เราอยากแนะนำเนี่ยก็จะมี Korean Texting ของพี่เขมนี่แหละ หนังสือเล่มนี้แบบมันจะมีคำศัพท์และประโยคที่แบบใหม่ๆ เราไม่เคยรู้มาก่อน อัดแน่นอยู่ในหนังสือเล่มเนี้ยเยอะมาก แล้วแบบมันมีเป็นเทค เราก็สามารถเอาไปใช้ในเท็กซ์ในการคุยบทสนทนากับคนเกาหลีได้คือแบบมันตาช แล้วก็เราชอบที่เขาแบบเหมือนกับมี topic ในการพูดคุยในแต่ละบทสนทนาด้วย อย่างเช่นบทที่เราชอบที่สุดนะ topic คือเวลาเครียดเนี่ยทำไง ภาษาเกาหลีคือ 스트레스를 받을 때 뭐 해요 ก็คือถ้าแปลตรงๆนะ ตอนที่ได้รับความเครียดเนี่ยทำไง อ่ะ มันก็จะตรงไป ก็เลยแปลสวยๆว่า เวลาที่คุณเครียดนะคุณทำอะไรหรอคะ อะไรแบบนี้เนอะ แล้วก็ยังมีอีกเล่มหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้ลองไปอ่านกันดู ก็คือเรื่องชินกู้ที่แปลว่าเพื่อนนั่นเอง เล่มนี้เนี่ยมันเป็นการ์ตูนที่มีเนื้อหาภาษาเกาหลีเนาะ แล้วก็แถมเอาแต่ละรูปประโยคเนี่ยมาถอดให้เราดูด้วยนะ ว่ามันแบบมีคำศัพท์อะไร แต่ละตัวเนี่ยมันแปลว่าอะไร ขอยกตัวอย่างหนึ่งประโยค ก็คือเช่น เทซาโดช็อกโกนาโย แปลว่าจดบท จดบทสนทนา โอ้ย แปลว่าจดบทสนทนาเอาไว้ด้วยค่ะ ครับ อ่ะ ถ้าเกิดแยกรูปประโยคออกมาเนี่ยก็จะได้เทซาแปลว่าบทสนทนา ช็อกโกนกตา จดเอาไว้ แต่เมื่อผันมันก็จะกลายเป็นช็อกโกนาโย และคำว่าโดก็แปลว่าก็หรือด้วยนั่นเอง รวมกันเทซาโดช็อกโกนาโย จดบทสนทนาเอาไว้ด้วย และสิ่งต่อมาที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ภาษาเกาหลี ก็สำหรับเรานะ การที่ได้เรียนภาษาเกาหลีมาเนี่ย อืม ก็มีทั้งตั้งใจบ้าง ไม่ตั้งใจบ้าง ตั้งใจมากๆบ้าง หรือบางครั้งก็ อืม บางครั้งเราก็มีท้อแล้วก็อาจจะทิ้งไปบ้าง แต่ว่าเราก็รู้สึกเราได้เรียนรู้ภาษาที่หลากหลาย ได้รู้วัฒนธรรมที่แตกต่าง รู้สึกเปิดหูเปิดตา แล้วก็โอ้ ภาษาเกาหลีมันใช้อะไรแบบนี้อย่างนั้นเหรอ แล้วก็รู้สึกว่า อืม พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ สามารถพูดภาษาเกาหลี อ่านภาษาเกาหลีได้ แต่ว่าเรื่องฟังอ่ะ โอ้โห ไม่เก่งเลย ยิ่งถ้าเกิดฟังจะรู้สึกฟังไม่ทัน แล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่มันก็คือหนึ่งขั้นในการพัฒนาของเรานั่นแหละ เราอ่านตัวอักษรเกาหลีได้ คิดว่าทุกตัวแล้ว และบางครั้งก็อาจจะเจอประโยคภาษาเกาหลีที่เราอ่านแล้วเราแบบทำความเข้าใจได้ อันนี้ถือว่าเป็นขั้น success มาก อย่างแบบเปิด Instagram ไปปึ๊บ โอ้ เจอประโยคภาษาเกาหลี อ่านเข้าใจ ภูมิใจอะ เออ อะไรแบบนี้ ถ้าเกิดเทียบกับช่วงแรกๆที่เรียนอะ อืม ก็ โอ้ ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะเนาะ แต่แล้ว
คีคีกาคาวะ
กาคาวะ ทา
ทา
เราได้ดูอนิเมะและหลงรักในภาษาญี่ปุ่นอยู่ อืม พอตัว ก็เลยอยากลองจำศัพท์ ไม่ต้องลองอ่ะ อยากจำศัพท์ อยากเรียนไปพร้อมๆกับภาษาเกาหลีเลย แล้วก็แหล่งการฝึกภาษาของเรานั้นนะนะ มันก็มาจากเพลงและการ์ตูนอะไรเทือกนั้นนะนะ ขอยกตัวอย่างก่อนก็เลยละกันความ advance ภาษาญี่ปุ่นของเราคืออะไร การดู Attack on Titan เนี่ย ก็จะมีคำที่เรารู้อย่างเช่น โดเร แปลว่าทาส จิยู แปลว่าอิสระ อิสรภาพ แล้วก็อีกคำหนึ่งที่มันกลายเป็นมีมยอดฮิตก็คือ ทาตาไค ก็แปลว่า สู้ ต่อสู้ สู้สิว่าหญิง อะไรแบบนั้นนั่นเองนะครับ ต่อมาคือคำว่า ชินโซโวซาซาเกโอ ถ้าแปลออกมาก็แปลว่าถวายดวงใจ อุทิศดวงใจ ชินโซ แปลว่าหัวใจ ซาซาเกโย แปลว่าการอุทิศหรือการเสียสละ เซไควะซังโคกุดะ โซเรเตโม คิมิโวไอซึโย มาจากเพลง อากุมาโนโกะ บุตรแห่งปีศาจ โอ้ ประโยคนี้คือ โอ้ย โอ้ย จึ้งนะ แบบว่ามันจะแปลว่า เซไควะ ก็คือโลก ซังโคกุดะ โหดร้าย โซเรเตโม แต่ คิมิโวไอซึโย แปลว่ารักเธอ ถึงโลกนี้จะโหดร้ายนะ แต่ฉันยังรักเธอนะ โอ้ย ปวดตับโว้ย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราชอบมากๆ ก็คือเรื่อง เอวานเกเลียน Neon Genesis Evangelion มันมีมีมเยอะมากเลยอะโอ้ย คำศัพท์ที่เราได้จากเรื่องเนี้ย ก็จะมีอย่างเช่น นิเกจาดาเมระ ก็คือเราจะหนีไม่ได้ เอวานิโนรินาไซ ก็คือขึ้นไปขับเอวานซะ เทนชิ แปลว่านางฟ้า ก็อย่างในเพลงเปิดของเรื่อง ซังโคกุนะเทนชิโนเทเซ แปลว่าวิทยานิพนธ์ของเทวทูตผู้ชั่วร้าย หรือเทวดาผู้ชั่วร้ายอะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึง อ่ะ เรื่องสุดท้าย และเรื่องที่เราใกล้ชิดมากที่สุด เพื่อเป็นการสรุปจบคลิปนี้ นั่นก็คือการฟังเพลง นอกจากที่เราจะดูการ์ตูนแล้วเนี่ย เราก็ฟังเพลงเยอะมากๆ แล้วก็ อืม อยากจะบอกว่ามันก็สามารถเอาเพลงประโยคของเพลงหลายหลายเพลงที่เราฟังเนี่ยมาตีแผ่ได้ โอเค แค่ชื่อเพลงเนี่ย มันก็ทำให้เราได้รู้อะไรหลายอย่าง อย่างเช่น เพลงที่เราชอบฟังที่สุดก็คือเพลงของคุณยูทาดะฮิคารุเนาะ ก็จะมีเพลงอย่าง อานาถะ อานาถะที่แปลว่าคุณ คิมินิมูจูเป็นชื่อเพลงที่จำแม่นมาก คือคิมิแปลว่าเธอ นิเป็นคำชี้ประธาน มูจูมาจากยูเมะที่แปลว่าความฝัน แต่ในอีกทางหนึ่งมันก็สามารถอ่านว่ามูได้เหมือนกัน มุหรือมูอะไรแบบนั้น ส่วนคำว่าจูแปลว่าข้างใน ใน อ่านได้อีกแบบว่านักค่ะ แต่พอเอามารวมกันเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันแปลว่าคลั่งไคล้หลงไหลเฉยเลย มูจูแปลว่าคลั่งไคล้หลงไหล พอเอาทั้งหมดมารวมกันคิมินิมูจูแปลว่าคลั่งไคล้ในตัวเธอหลงเธอ เป็นเพลงคนคลั่งรักอะไรแบบนั้นนะคะ พอตัดมาที่เพลงเกาหลีบ้างเนาะ เราจะยกตัวอย่างเพลงเกาหลี ที่ช่วงนี้เราชอบฟัง เราชอบก็คืออย่างเพลงของ เอ็น Mix เอ็น Mix นั่นเอง เพลง โอ โอ ท่อนที่ชอบก็จะมีอย่างท่อน 벌써 놀라지 마 벌써 แปลว่าแล้วในทำนองว่าแบบตกใจ โอ้ จุดๆๆแล้วเหรอ จุดๆๆก่อนแล้ว โอ้ อะไรสักอย่าง อย่างที่แบบเราไม่คาดคิด ส่วนคำว่า 놀라지 마 แปลว่าอย่าเพิ่งตกใจ เออ รวมกันแล้วมันแปลว่าอย่าเพิ่งตกใจไปก่อนนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดเอาบริบททั้งท่อนนั้นอะมารวมกันอะ 아직까진 티저 기대해 coming soon 벌써 놀라지 마 calm down แปลรวมกันนี่ก็คือ นี่น่ะเป็นแค่ teaser นะ ของจริงน่ะกำลังมา อย่าเพิ่งตกใจไปก่อน ใจเย็นๆ เป็นการบ่งบอกถึงเพลงเดบิวต์ของ เอ็น Mix วันเนี่ย เพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เรายังมีอีกมากมายที่จะทำให้คุณต้องตกใจไปมากกว่านี้ โอ้ ทุกคนคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ก็คือเราจะมาตีแผ่เพลงอีกเพลงหนึ่งนั่นก็คือเพลงเอทของพี่ไอยูนั่นเองค่ะ เราสนใจท่อนฮุก เราก็เลยไปหาความหมายโดยเฉพาะเกี่ยวกับท่อนฮุกเนี่ยแหละค่ะ แล้วถอดความมาได้แบบนี้ค่ะ 우리는 오렌지 태양 아래 우리는พวกเรา 오렌지สีส้ม 태양พระอาทิตย์ 아래ข้างใต้ เราอยู่ท่ามกลางพระอาทิตย์สีส้ม 그림자 없이 함께 춤을 춰 그림자เงา 없이ไม่มี 함께ด้วยกัน 춤을 춰แปลว่าเต้น เต้นรำด้วยกันอย่างไร้แสงเงาบดบัง 정해진 이별 따위는 없어 정해진 이별คำบอกลาที่ไม่แน่นอน เอ้ยแต่อันเนี้ยเราไม่รู้จริงๆนะว่ามันแปลว่าอะไร คือเท่าที่เราไปหาได้อะ เออ เราหาแล้วอ่านอ่านดู เออ เขาแปลออกมาประมาณว่าแบบคำบอกลาที่ไม่แน่นอน ไม่มีความแน่นอนในการบอกลาหรืออะไรทำนองเนี้ย คือถ้าเกิดใครรู้อะก็เม้นใต้คลิปบอกเราด้วยนะว่าสรุปคือมันเป็นสำนวนหรือมันเป็นยังไง คือบอกทีค่ะ ตาวีหนึ่ง เรื่องนั้น เช่นนั้น ดังนั้น อันนี้ก็อีกอันหนึ่งค่ะ คือเราก็ไปอ่านในเว็บไซต์ HiNative เนาะ ที่คนเจ้าของภาษาเนี่ย เขาจะมาตอบข้อสงสัยทางภาษาของชาวต่างชาติ อะไรแบบเนี้ย คือ คือ คือเราก็เข้าไปอ่าน แต่ว่าเราก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าสรุปคำว่าตาวีนึน ตาวีมันแปลว่าอีหยังว่า อ่า ถ้าเกิดใครมีความรู้ทางด้านภาษาเนี่ย ช่วยบอกแอด Google คนนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ 없어 แปลว่า ไม่มี ไม่มีทางบอกลาแน่นอน 아름다웠던 그 기억에서 만나 아름다웠던 ที่เคยงดงาม คือ นั้น 기억에서 ในความทรงจำ มันนะ เจอกัน เจอกันในความทรงจำที่เคยสวยงามนะ ก็ทำนองนี้นะคะ ที่เราลองไปแปลมาได้อะค่ะ เราขอบอกก่อนเลยนะว่าเราไม่ได้สอนภาษาเกาหลีนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า นี่เป็นเหมือนแค่ว่าเราอะต้องการจะสรุปสิ่งที่เราเรียนได้เท่านั้น ใครอยากเสริมตรงไหน ใครมีความรู้ภาษาเกาหลี สามารถเม้นใต้คลิปได้เลยนะคะ แสดงความคิดเห็นกันเต็มที่เลยค่ะ แต่ว่าขอความสุภาพด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะ จริงๆอ่ะ มันก็มีอะไรให้พูดอีกเยอะนะคะ ใน topic ภาษาเนี่ย แต่ว่าขอจบไปเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ งั้นก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ
じゃあね。見てくれてありがとう。
봐주셔서 감사합니다. Thank you for watching. ฮ่าฮ่าฮ่า ありがとう。